ใครมีอำนาจในการออกใบเตือนได้บ้าง สวัสดีครับวันนี้มาพูดคุยกันว่าใบเตือนนะครับใครเป็นผู้มีอำนาจหรือใครมีสิทธิ์ในการออกใบเตือนหรือใบเตือนที่เซ็นโดยใครที่จะมีผลตามกฎหมายนะครับเรามาเรียนรู้กันครับว่าการตักเตือนเนี่ยคือการที่นายจ้างได้กระทำการลงโทษทางวินัยแก่ลูกจ้างก็จะมีสองฝั่งคือนายจ้างกับลูกจ้างนะครับนายจ้างเป็นผู้ออกหนังสือเตือนคราวนี้นายจ้างไม่ได้หมายถึงเฉพาะกรรมการผู้จัดการหรือกรรมการผู้มีอำนาจแต่นายจ้างในกรณีนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงบุคคลที่มีตำแหน่งหรือตามตารางผู้มีอำนาจลงนามเนี่ยนะครับบริษัทก็จะแต่งตั้งว่าเช่นผู้จัดการฝ่ายขึ้นไปมีอำนาจในการลงนามในใบเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรหรือต้องตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการขึ้นไปหรือตำแหน่งหัวหน้าแผนกขึ้นไปก็มีสิทธิ์นะครับที่เขาจะเรียกว่าตารางผู้มีอำนาจลงนามอนุมัตินะครับก็จะบุคคลเหล่านั้นนะครับก็จะถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายจากนายจ้างนะครับให้เป็นผู้ลงนามในใบเตือนนะครับคราวนี้ลองมาดูคนที่ลงนามในใบเตือนแล้วไม่มีผลเช่นใน เอกสารตารางผู้มีอำนาจอนุมัติของบริษัทเขียนเอาไว้ว่าโฟร์แมนหรือ leader หรือ supervisor มีอำนาจตักเตือนด้วยวาจาเห็นไหมครับผู้จัดการฝ่ายผู้อำนวยการฝ่ายนะครับมีอำนาจตักเตือนเป็นหนังสือรองกรรมการผู้จัดการมีอำนาจในการสั่งพักงานกรรมการผู้จัดการมีอำนาจในการลงนามในใบเตือนทุกประเภทและมีอำนาจในการเลิกจ้างเห็นไหมครับถ้าข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏว่าโฟร์แมนเตือนด้วยวาจาลูกจ้างหลายครั้งแล้วแต่ไม่จำสักทีหนึ่งนะครับก็จึงเรียกพนักงานมานะครับแล้วก็บอกว่าเตือนหลายครั้งแล้วไม่ฟังครั้งนี้ไม่ได้แล้วต้องตักเตือนเป็นหนังสือเห็นไหมครับโฟร์แมนก็เลยเซ็นในใบเตือนใบฟอร์มเป็นหนังสือเลยก็เซ็นผู้ตักเตือนเป็นโฟร์แมนเลยพนักงานก็เซ็นรับทราบเลยนะครับต่อมา8 เดือนลูกจ้างทำความผิดซ้ำใบเตือนคราวนี้ผู้จัดการรู้เรื่องเอาแต่ลงโทษเคยโดนใบเตือนมาแล้วนี่ก็เลยเลิกจ้างตามมาตรา119อนุมาตรา4ทำผิดซ้ำใบเตือนในเรื่องเดียวกันภายในเวลา1 ปีนับจากที่ลูกจ้างกระทำความผิดก็เลิกจ้างเลยครับไม่บอกกล่าวล่วงหน้าและก็ไม่จ่ายค่าชดเชยด้วยต่อมาเนี่ยลูกจ้างมายื่นฟ้องที่ศาลแรงงานบอกว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเพราะใบเตือนฉบับแรกที่อ้างว่าเป็นการเตือนเป็นหนังสือแล้วกระทำความผิดซ้ำเนี่ยใบเตือนฉบับแรกเนี่ยไม่มีผลเนื่องจากผู้ที่ลงนามเนี่ยไม่มีอำนาจเห็นไหมครับลูกจ้างก็สู้เรื่องนี้ถ้าข้อเท็จจริงฟังว่าผู้ที่ลงโทษตักเตือนเนี่ยไม่มีอำนาจตักเตือนก็ไม่ถือว่าเป็นการตักเตือนเป็นหนังสือที่มีผลนะครับหรือมีนัยสำคัญตามมาตรา119อนุมาตรา4นะครับกรณีนี้ก็เป็นความเสี่ยงของบริษัทที่อาจจะ ได้รับผลแห่งการกระทำคือใบเตือนใบแรกไม่ถือเป็นการตักเตือนเป็นหนังสือแต่การทำความผิดครั้งที่2เนี่ยเป็นการทำผิดนะครับและไม่ใช่เหตุที่จะต้องเข้าข่ายร้ายแรงที่จะเลิกจ้างได้เลยแต่นายจ้างเนี่ยไปเลิกจ้างได้เลยก็มีความสุ่มเสี่ยงว่าอาจจะเป็นการเลิกจ้างที่ไม่ถูกต้องส่วนผลของการไม่ถูกต้องจะมีผลต้องจ่ายค่าชดเชยหรือถือเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมอันนั้นก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องว่ากันไปแต่วันนี้ในคลิปนี้จะพูดถึงเฉพาะว่าถ้าผู้ที่ลงชื่อเป็นผู้ตักเตือนในหนังสือเตือนและอักษรไม่มีอำนาจกระทำการแทนบริษัทนะครับกระทำการแทนนายจ้างผู้นั้นก็ไม่มีสิทธิ์ลงนามใบเตือนก็จะไม่มีผลว่าเป็นใบเตือนเป็นหนังสือนะครับพอเข้าใจนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามนะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับที่ท้ายคลิปนี้นะครับ